In Body นะครับคุณเอิงคือแรกแรกคือดูดูเรื่องคะแนนก่อนเลยว่าคะแนนของคุณเอิงเนี่ยผ่านเกณฑ์ไหม
ค่ะ
ซึ่งคะแนนตัดที่ เจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ของคุณเอิงได้ หกสิบเจ็ด ก็แสดงว่าเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ที่ต้องต้องไปแก้กันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันแรกเลยก็คือว่าเอ่ออันนี้ดูสามมวลคือดูมวลน้ำมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้บอกได้ว่าเหมือนคุณเอิงจะดื่มน้ำมาไม่ค่อยเยอะวันนี้นะครับ ก็คือพอขาดน้ำก็เลยทำให้คะแนนดูน้อยๆนะครับ แล้วก็อันที่สองคือดูเรื่องมวลไขมัน
ค่ะ
คือไขมันเนี่ยดูน้ำหนักตัวอาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ไม่ได้เกินมากแต่ว่าจริงๆแล้วสัดส่วนไขมันเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคุณเอิงได้ สามสิบสี่จุดเก้า ที่เมื่อกี้เราคุยกันนะว่าเอ่อไขมันเนี่ยเขาเซลล์ไขมันชอบหลั่งชอบหลั่งสารการอักเสบ
ค่ะ
แล้วอักเสบเนี่ยอาการอักเสบที่เยอะๆเรื้อรังเนี่ยเป็นต้นตอของโรคอื่นๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันเกาะตับคือทุกอย่างเนี่ยเวลาไขมันเกินเกินเนี่ยเขาจะไปพอกตามตับไปทำให้อวัยวะต่างๆอักเสบและและเสื่อมลง คือยิ่งอักเสบยิ่งเสื่อมนะครับดังนั้นเป้าเวลาเรามาดูเรื่องเป้ากันอ่าเราอาจจะไม่ดูที่น้ำหนักที่คุณบอกว่าไม่ไม่อยากดูเรื่องน้ำหนักถูกแล้วครับ
อืม ค่ะ
เรามาดูเรื่องเปอร์เซ็นต์ไขมันกันว่าทำยังไงให้ไขมัน สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เหลืออยู่ในเกณฑ์ปกติคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่ดูร่วมกันก็คือดูเรื่องกล้ามเนื้อนะครับซึ่งเครื่องนี้เขาจะบอกว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนที่คุณเอิงขาด
ค่ะ
พบว่าแกนกลางเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะยังไม่ค่อยออกกำลังกายแกนกลางเท่าไหร่
ค่ะ
ครับโดยรวมนะครับก็คือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันว่าจะทำยังไงให้ลดไขมันลดการอักเสบลงได้เพิ่มการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับแล้วก็แล้วก็ดื่มน้ำเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับ